คือพูดง่ายๆว่าที่เนี่ยสนุกแน่นอน แต่ว่าถึงผมเราจะเป็นยังไงอะหน้าเราก็สวยใช่ปะ
นิดนึง
<laughs>
เพราะว่าอะไรโอ๊ย
อ๋อต้องเอาน้องออกใช่ไหมไม่อยากมีน้องใช่ปะ
ไม่อยากมีน้อง
โอเค
โดนไล่ออกจากบ้าน
โอเค เอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เขาอยากเล่นไง
เออมันวันนี้มันคึกมากเลยอ่ะน้องน้องบลิงอ่ะ มันกระโดดมันเหมือนมันรู้อ่ะมันเหมือนมันรู้ โอเค
เอ้ยหยุดหยุด
มาแล้ว
อี
แล้วก็ชอบไม่ตรงสุก
ชอบ
ชอบชอบ
โอเค
คะ
ฟันดูฟันก็ได้
โอ้น้องอือน้องอือ
ใกล้ๆมาตั้งนิ่งๆ
ฟันดูฟันน้อง อุ้ย
เนี่ยซี่นี่คือฟันเป็ด
ค่ะ
ถ้าขบก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับ
เหรอคะ
ใช่
น่ารักอ่ะแต่เห็นแล้วนึกถึงปากเป็ดทอดเลย
เอ้า
ได้ครับผมแม่ไก่ผมไม่ได้
สงสารมันไม่เป็นไรค่ะพี่
เดี๋ยวเซ็นทำเขาดีกว่า
เพิ่งมาได้ประมาณ3 วันเองน้องชื่อบัตเตอร์
โอ้ยลูก
บัตเตอร์
เชี่ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักถ่ายรูปให้ว่านก่อน
น่ารักมาก
โอ้ยน่ารัก
คืนค่ะ
ขออุ้มเป็ดหน่อยได้ไหมคะ
เป็ดโยกซ้ำเดิม
ไม่นี่ไม่นี่
นี่เอาตัวนี้เดี๋ยว
เอานิ้วไปผ่านหน้าอกไปพี่ลงไปขา
ระวังมันกัด
ไม่เอาอ่ะ
ลูกอ่ะคนเนี้ย คนนี้กัดเออชอบแงบ คนใหม่นะคนใหม่ชอบแงบแงบ
ท้องมันสีน่ารัก
จริงเหรอคะแต่น้องแงบมือไม่ได้กัดคนไหนเล่นนะคนไหนโดนคนไหนกัด
หยุด
คนไหนโดนคนไหนกัด
เฮ้ยไม่เอา งับมือด้วยนะ
น้องให้เอามือหลัง
เอ้ย
มาลูกมา
ไม่เชื่อถ้าไม่กัด
น้องแดง
น่ารักมาก